สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วลาวสิมาผัดกะเพราพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นตากินหรือบ่เป็นตากิน ผัดกะเพรานี่ลาวสิเฮ็ดคือหมู่บ่ มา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 ติดตามพี่น้อง ยายติ๋วลาวก็สิตั้งกระทะ ตั้งกระทะนี่ก็คือลาวสิเจียวไข่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด ไข่นี่ลาวบ่ได้ใส่เครื่องเด้พี่น้อง เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง กระทะเราฮ้อนแล้ว เราเทไข่ลง ตอนนี้เราก็รอเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องนี่ก็บ่มีหยังหลาย ยายติ๋วเตรียมเครื่องไว้ก่อนพี่น้อง ตอนนี้ยายติ๋วก็รอ ยายติ๋วก็รอให้ไข่มันสุกพี่น้อง ตอนที่ยายติ๋วรอให้ไข่มันสุก ยายติ๋วก็จะมาเตรียมเครื่องให้พี่น้อง เดี๋ยวตักทางแล้ว พอไข่มันสุกแล้วยายติ๋วก็สิเอาออกยายติ๋วก็สิตั้งกระทะเด้อพี่น้องยายติ๋วก็สิตั้งกระทะรอเลยยายติ๋วก็สิเอาไข่ออกมาไว้พี่น้องเนาะ ตอนนี้ยายติ๋วก็ตั้งกระทะแล้วพี่น้องบัดนี้ยายติ๋วก็สิใส่กระเทียมกับพริก เป็นจั่งใดพี่น้อง บัดนี้ยายติ๋วก็สิใส่ใบอันกะเพราพี่น้องกะเพรานี่คือยายติ๋วเอาแช่น้ำร้อนยายติ๋วไปเมืองไทยเราก็เอาตากแดดมาพี่น้อง ยายติ๋วก็สิผัดพร้อมกัน ป๊าดหอมบ่พี่น้องหอมบ่หอมบ่หอมบ่ บัดนี้ยายติ๋วก็สิผ่อนไฟเด้อพี่น้อง หลังจาก <coughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้ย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 มาคักแต่บัดนี้ หลังจากยายติ๋วเราให้พริก มันหอมหอมผัดให้มันหอมหอมพี่น้องยายติ๋วเราก็สิมาปาดไข่เด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วก็ <coughs> โอ้ย แล้วก็หั่นไข่เป็นชิ้นเป็นชิ้นพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากแซ่บนำยายติ๋วมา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  ตอนนี้เราจะเอาหัวหอมลงใส่พี่น้อง แล้วก็สิเร่งไฟเด้ก็จะเอาหอมใส่ ผู้ใดอยากนะเขามากินนำยายติ๋วเด้อ บัดนี้ พี่น้องถึงขั้นตอนนี้บัดนี้เราสิใส่ เราใส่ชูรสเด้อพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง บัดนี้เราก็ใส่พริกเผานำ แล้วเราใส่ตอนเราผัดเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็ใส่แม็กกี้ใส่ซีอิ๊วขาว โอ้ยมาโพดโพคักแต่พี่น้อง น้ำตาลเราก็ใส่เราบ่ได้ตวงดอกเราใส่แบบว่าเราสิใส่เลยใส่ตามที่เราต้องการ ก็สิเอาไข่ลงพี่น้อง ไข่ยายติ๋วก็เราก็ได้เจียวไว้แล้วก็ได้หั่นไว้พี่น้องบัดนี้เราเอาไข่ลงเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็เฮ็ดมือเดียวมือหนึ่งเราก็ถือมือถือพี่น้อง พี่น้อง ควันเพิ่นขึ้นพี่น้องเอ้ยเข้ามาเข้ามากินด้วยกันบัดนี้ <coughs> โอ้ยพี่น้อง เอ้ยพี่ก็แสบดังบัดนี้เราใส่น้ำมันหอยเด้พี่น้องบัดเราสิแล้วนี่เราใส่น้ำมันหอย ป๊าดพี่น้อง หอมก็หอมพี่น้อง ผู้ใดอยากนะเขามากินนำเราเด้อยายติ๋วนะ โอ้ย มันก็สิซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้มันก็สิซิมเบิ่ง แซ่บพี่น้อง แล้วเลยเด้อพี่น้องว่าเราสิเทใส่อันนี้ใส่จานแล้วเด้อบัดนี้ แล้วแล้วพี่น้องแล้ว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  พี่น้องเบิ่งดูอายหวนหวนอยู่ อายหวนหวนอยู่พี่น้องผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อนี่ล่ะ ไข่เจียวผัดกะเพราพี่น้องแซ่บ ผู้ใดบ่ได้กินผู้ใดบ่ได้ลองลองเด้อพี่น้องแซ่บ เสร็จแล้วพี่น้องมามามากิน ผู้ใดอยากเข้ามากินกับยายติ๋วเด้อนี่เบิ่งดู เป็นตาแซ่บคือจังหยังนี่พี่น้องมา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 เข้ามากิน ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเข้ามากดออดโลดเด้อพี่น้อง อันนี้คือเมนูของเรานี่เมนูของเราเองเด้อพี่น้อง ไข่เจียวผัดกะเพรา สูตรของเราพี่น้องผู้ใดอยากสูตรนี่ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องจะบ่ผิดหวังเลยแซ่บ แซ่บเวอร์พี่น้อง <laughs> ผู้ใดก็มาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราเด้อพี่น้องแค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ